เขามาวะ บ่ได้ไลฟ์โดน บ่ได้กดเชิญไผเลยเดะ เข้ามาก็ทักทายกันนะครับเด้อ เข้ามาก็ทักทายกันบ่ได้ไลฟ์โดนแล้วในไอ้ YouTube เนาะ ไปไลฟ์ตั้งแต่ในพุ่นหลายอืม เข้ามาทักทายกันนะครับอยู่ไสอากาศเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ คือเก่าล่ะพี่น้องอืม เข้ามาแบ่งปันข้อมูลความรู้ หลายอย่างหลายแนว ไปอยู่หลายแบบฟอร์มมัน ก็สิเห็นเห็นกันเบิดซุคนแหล้วเนาะอืม ก็สิเห็นกันซุคนนั่นล่ะผมว่าเพราะว่าไอ้เรา อยู่ในแต่ละแบบฟอร์มมันก็ไอ้ มันวนเวียนไปหากันบ่ว่าแต่สิอยู่แอปสีฟ้า แอปสีดำหมู่นี้มันก็ไปวนเวียนกันเบิดเลยเพราะเราเป็นหมู่กันอยู่นี่เห็นบ่ล่ะ เราเป็นหมู่กันอยู่นี่แล้วเราก็ไอ้ไปพ้อกันเบิดนั่นล่ะ เพราะว่าไอ้อันนี้แต่ซุมื้อนี้ก็ เริ่มไอ้ เว้าเก่งเว้าอิหยังขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าไลฟ์ไลฟ์ในแอปสีฟ้าหลายเทื่อแล้วอันนี้ผมก็แชร์เข้าไปในแอปสีฟ้าเพิ่นสิเข้ามาบ่ เพราะก็ก็ไลฟ์ซุมื้อนะ ไลฟ์จนไอ้แสบตาอืมเข้ามาก็ทักทายกันเด้อครับเด้ออยู่ไสอากาศเป็นจั่งใดเนาะนี่บ่ได้ไลฟ์เหิงเติบเลยเนาะ บ่แม่นปีเนาะ ตั้งแต่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เป็นจั่งใดผ่านกฎผ่านเกณฑ์กันแล้วไปเนาะ ผ่านกฎโดนแล้วล่ะแต่ว่าคัน ไอ้สะสมเหรียญก็เหรียญก็ช้าช้าเนาะ ช้าอีหลีเดะ อืมเว้าตามความจริงเลยช้าอีหลีเดะ ช้าแบบคักเลยแอปฟ้านี่ ผมไปเฮ็ดแอปฟ้านี่ผมมีรายได้มาสิบหกเดือนแล้วเนาะ อืมในแอปฟ้า แอปฟ้าผมก็ไอ้ช่องผมก็ไอ้ใหญ่นะผู้ติดตามก็สอง สองแสนกว่าล่ะ ทั้งเฟซทั้งเพจเพจไอ้เฟซผมก็ไอ้ บ่ได้มาปักหมุดเนาะเฟซก็ศรีทนปทุมนะชื่อจริงเข้าไป พูดคุยทักทายกันได้นะอืม แต่ก็เฮ็ดไอ้อันนี้ยอดวิวบ่ปังคือเพิ่นของเพิ่นน่ะโอ้ยปังอย่างดีเลย อืมแต่ว่าไอ้อยู่แบบฟอร์มใดมันก็ขึ้นกับว่าไอ้ไผปังบ่ปังดอกเนาะ อยู่เพิ่นช่วงก็บ่ปังแต่ว่าไอ้มีรายได้มีรายได้ซุเดือนอยู่ อืม เข้ามาก็ทักทายกันนะครับเด้อสวัสดีห้าคนนะครับเด้อ บ่ได้มาไลฟ์โดนก็ไอ้จั่งใดจั่งใดอยู่นะ ก็บ่จั่งใดดอกเพราะมันก็ไลฟ์ซุมื้ออยู่แล้วนะไลฟ์ไลฟ์ในแอปไอ้ ไอ้ฟ้าซุมื้อซุมื้ออยู่อืม แต่ว่าไอ้ ไลฟ์หลายก็ม่วนคือกันล่ะเพราะว่าเราอยู่ในโลกออนไลน์มันก็ม่วนวนเวียนไปกันอยู่นี่ล่ะรู้จักกันเบิดเนาะ อืมส่วนมากรู้จักกันเบิด อืมมันก็ม่วนน่ะเนาะมันไอ้ เราได้รู้เราได้ไอ้อันนี้ว่าหั้นก็แชร์แชร์เข้าไปในเฟซแชร์เข้าไปในไอ้นี่มันสิผิดกฎบ่วะ แชร์เข้าไปในแอปฟ้านะ อืมแชร์เข้าไปในแอปฟ้าสิมันสิผิดบ่ เดี๋ยวก็ท่าเบิ่งนะ โอ้บ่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 ผิดดอกเว้ยแต่ว่า แต่ว่าไอ้ก็บ่ไอ้อันนี้ แชร์เข้าไปแต่ว่าแต่ว่าคนคนบ่คนบ่เข้ามา อืม เข้ามาก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อโดนๆมาไลฟ์ ก็คือว่าไอ้ มาพูดคุยกันนะครับเป็นจั่งใดน้อผ่านกฎผ่านเกณฑ์มีรายได้หลายบ่ เพราะผมก็บ่ทันได้ไอ้อันนี้บ่ทันได้ได้จักเดือนดอกว่าสิเฮ็ดมา ตั้งแต่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ก็หายไปเลยนะ อืมตั้งแต่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ก็หายไปเลยเดะ หายไปมิดอิ่มซิมเลย อืมผมก็ไปเฮ็ดแอปแอปฟ้าแอปไอ้อันเนาะ เข้าไปก็มาไอ้คุยกันก็มีแต่พี่น้องไอ้ ใน YouTube เราคือกันก็ไปพ้อกันอยู่พู้นเบิดนั่นล่ะอืม เพราะนี่แอปแอปฟ้าผม นี่แอปฟ้าผมเด้อก็เข้ามาไอ้อันนี้ แอปฟ้ากับหนุ่มอุบลคนชุมพรคือกันล่ะอืมผู้ติดตามไอ้ สองแสน สองแสนกว่า เฮ็ดมา จากผ่านกฎผ่านเกณฑ์บัดนี้ มันท้อเนาะ มันมันท้ออยู่ก็จริงอะแต่ว่าแต่แต่ว่าแต่ว่าบ่ถิ้มเดะ อืมในแอปไอ้แดงเรานี่ ก็บ่ถิ้มบ่หยังว่าซั่นเถาะแต่ว่าก็ไอ้ ลงมาลงวิดีโอเรื่อยๆนะลงวิดีโอเรื่อยๆเพราะบ่บ่อยากให้มันไอ้ให้เรามีการเคลื่อนไหวเรื่อยๆนะ ถ้าเราบ่มีการเคลื่อนไหวแล้วมันสิจั่งใดจั่งใดย้านเขานี่เพราะว่า ถ้าถ้าเขาบ่เราบ่มีการเคลื่อนไหวในหกเดือนเนี่ยเขาสิปิดช่องเราเดะเขาสิแจ้งเตือนอันนี้มาเนาะ แต่บัดนี้ก็ก็เข้าเซาขายของเซาไอ้อันนี้ล่ะถูกแดง ถูกแดงสองเทื่อที่ว่าเซาขายของหลังจากเซาขายของก็ไปเลยหายไปเลยผม อืมหายไปเลยเพราะว่าไอ้ ถูกปิด ถูกปิดกั้นเนาะเพราะว่าไอ้เพราะว่าไอ้ ถูกสองเทื่อเนาะตกใจเบิดเนาะเทื่อเทื่อแรกนี่เทื่อแรกนี่มันก็ไอ้เขา ไอ้เฮ็ดหยังบ่ได้สิบสี่มื้ออ่าโพสต์โพสต์หยังบ่ได้เบิดบ่ได้สิบสี่มื้อเลย เทื่อที่สองนี่ก็ไอ้ ยี่สิบเอ็ดโอ้โอ้เทื่อแรกเจ็ดมื้อ เทื่อที่สองสิบสี่มื้อเออเทื่อที่สามยี่สิบเอ็ดมื้อนี่ก็ถูกปิดช่องเลยนะ ผมก็เลยไปไล่ลบไล่ไอ้ไอ้เกี่ยวกับไอ้ขายของอะขายต้นกระท่อมคือแต่ก่อนนั่นล่ะ อืมขายต้นกระท่อมขายไอ้อันนี้บัดนี้ก็ ตัดสินใจลบออกอืมตัดสินใจลบออก ลบออกสี่ห้าร้อยกว่าวิดีโอช่องยังยังเท่าซุมื้อนี้อู้เกือบไป <laughs> เฮ็ดบักยากเลยเนาะแม่นบ่ล่ะ อืมเฮ็ดบักยากอันนี้บัดนี้ผมเริ่มจับจุดถูกแล้วพี่น้องอืม จับจุดถูกแล้ว เข้ามาก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อเข้ามาก็มาทักทายพูดคุยกันนะครับเนาะอืมเป็นจั่งใดเนาะสบายดีกันซุผู้ซุคนเนาะ เพราะว่าไอ้ผมผมสังเกตตามที่ว่าไอ้ถึงผมก็บ่ได้ลงคลิปยาวตอนพักหนึ่งผมบ่ได้ลงแต่ว่าผมคลิปสั้นแล้วผมไปเบิ่งช่องหนึ่งช่องไอ้ผู้ติดตามเขาเป็นล้านนะ เขาบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวนี่เออเขาบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวนี่เป็นปีสองปีได้ไหมอืมเป็นปีสองปีเลยแต่ว่าผู้ติดตามเขาเพิ่มเรื่อยเพิ่มเรื่อยเพราะว่าคนที่ติดตามที่มาจากไอ้ Shorts เนาะ YouTube Shorts มันบ่เออ ผู้ติดตามที่มา YouTube Shorts บัดนี้ของผมก็มาลงที่ว่าหากบหาหยังหากบหาหยังผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยไหม เออเพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยเพราะว่าไอ้คนซุมื้อนี่เขาบ่มักไอ้อิหยังที่ว่ายาวๆนะผมคิดว่านะ อืมเห็นบ่ยอดยอดวิวยอดวิวไอ้ YouTube Shorts ผมเริ่มดีเด้เพราะว่าไอ้ YouTube YouTube Shorts ซุมื้อนี้ก็มีรายได้เด้เนาะ อืมมีรายได้แต่ว่าคลิปหนึงก็บ่ได้หลายได้เป็นไอ้เกือบ ถ่าย สามสี่ หมื่นวิวนี่ สามสี่ หมื่นวิวนี่ก็เป็นเหรียญกว่าพุ่นล่ะ ที่ว่าของเขาก็มีรายได้ให้เบิ่งให้อันนี้เนาะอืม นั่นล่ะพยายามลง YouTube Shorts หลายๆ อืมลง YouTube Shorts หลายๆเด้อ ผมลง สองสามมื้อนี่บ่ค่อยปัง สองสามมื้อมีแต่หลักร้อยหลักสิบก็มีแต่ช่วงนั้นมันไอ้หลักไอ้ก็คือว่าสามมื้อสี่มื้อเขาดันคลิปเทื่อหนึ่งนะผมสังเกตเบิ่ง ผมผมไปเบิ่งมันมันก็มีบอกรายลงรายได้อิหยังนะ ผมก็ใกล้สิพอร้อยเหรียญแล้วล่ะอืม ให้พอร้อยเหรียญแต่ว่าก็อู้ยร้อยเหรียญนี่ยากเดะถือว่ายากนะ อืม พี่น้องไอ้ในแอปเขียวเดี๋ยวเข้ามาบ่ครับนี่เข้ามาก็มาทักทายกันเด้อครับเด้อ แอปแอปฟ้าแอปฟ้า พอแชร์ไปก็ แชร์ไปมื้อนี้เขาบ่นี่ดอกต้องลบออกแล้วเพราะเขาไอ้ปิดกั้นกันนะ เพราะมันไอ้คนคนละแบบฟอร์มเขาแบบว่ามันคล้ายๆอันนี้กัน ลองแชร์ไปลองเบิ่งกันล่ะอืม เอาล่ะครับเข้ามาก็ทักทายเด้อครับเด้อคือบ่เห็นคอมเมนต์คือบ่เห็นคอมเมนต์นะพี่น้อง ผมคือบ่เห็นคอมเมนต์วะเนาะ แปดนาทีแล้วเห็นแต่พี่น้องเข้ามา คอมเมนต์มาพูดคุยกันเด้อครับเด้อ ว่าเป็นจั่งใดแหน่เนาะเฮ็ด ไอ้อันนี้ แต่ว่าเขาปังคักเด้พี่น้องในแอปฟ้าเขาโคตรปังเลย อืมเฮ็ดแบบว่าไอ้คลิปสั้นๆน่ะเอิ้นเนื้อหันคลิปเรียวเขาเอิ้นคลิปเรียว แต่อยู่นี่มัน Shorts เนาะคลิปสั้นอืม แต่หั้นเขาโคตรปังเลยแต่ผมก็บ่ค่อยปังปานใดดอกแต่ก่อนปังอยู่ที่ว่าคลิปหลักล้านก็มี สองสาม คลิปน่ะ เจ็ดล้านแปดล้านวิว ว่าก็แต่ก่อนได้หลายแต่ก่อนได้หลายซุมื้อนี้บ่ปัง ตะมุตะมินะอืมตะมุตะมิ แต่ว่าไอ้มามาเอาเรื่องไอ้ Shorts เฮาดีกว่าเนาะ Shorts เฮานี่พยายามลงหลายๆเลยลงมื้อละหลายๆคลิปหลายๆนี่ก็ได้ บ่ต้องมีหยังมากมายดอกแต่ว่าแต่ว่าผมผมสังเกตนะ ผมสังเกตบ่แม่นผมสังเกตผมผมลองใส่สองเทื่อแล้วเดะเพลงเพลงใน YouTube Shorts น่ะนะ เขาเขามีให้เพลงใส่ไหมใส่บ่ติดลิขสิทธิ์เฉยไหม เออผมก็บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ศึกษาแต่ว่ารู้กฎตั้งแต่โดนก็บ่ค่อยได้ศึกษา ก็บ่ค่อยได้ไปเบิ่งอาจารย์เพิ่นเพิ่นไล่แนะนำแบ่งปันน่ะนะอืมเพราะว่า ไอ้ ไปเฮ็ดพุ่นมันเว้าง่ายๆว่าไอ้พุ่นมันก็บ่แม่นว่าชักชวนเด้อแล้วแต่ แต่พุ่นมันก็ไอ้ยอดวิวมันก็ไอ้ได้มันก็มีรายได้มาหลายเดือนแล้วล่ะ อืมแต่ได้น้อยได้หลายก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับเด้อสวัสดีแปดคนนะครับเด้อ เป็นจั่งใดเนาะสบายดีกันสู่ผู้สู่คนบ่เนาะ เข้ามาจากแอปฟ้าก็มาทักทายกันเด้อครับเด้อ ก็โดนๆยังมาไลฟ์ก็ลองไลฟ์ลองเบิ่งนะว่ามันเป็นแบบใดว่าเออบ่ได้ไลฟ์ไว้ย้านพี่น้องลืม อืมคือบ่เห็นเขามาไอ้ ไอ้อันนี้นะ เพลงเติมๆติดลิขสิทธิ์เนาะ อืมแต่ว่าไอ้นี่บ่ปานใดดอกแต่ว่าแต่ว่าเพลงในไอ้นี่นะลิขสิทธิ์ แต่เพลงเพลงนี่ลิขสิทธิ์คักเนาะแต่ว่าผมผมใส่เพลงใน YouTube Shorts สองเพลง สองสองเทื่อแล้วบัดต่อไปมันสิมีเพลงอะ บ่ผิดกฎเสยไป เออบ่ผิดกฎเสยผมเคยผมก็เลยใส่ใส่สองเทื่อแล้ว สองเทื่อสามเทื่อเออสองเทื่อสามเทื่ออืม นั่นล่ะพี่น้องก็ลองไอ้ลงไอ้ YouTube Shorts ไอ้ ไอ้หลายๆหลายๆเบิ่งไปอยู่พู้นไปเป็นกูรูเด้ <laughs> บัดนี้ก็มาสังเกตนำนะมามาสังเกตไอ้ถึงผมสิบ่ไอ้นี่อยู่แม่ผมผมสังเกตว่าไอ้ YouTube เรานี่มันเป็นแนวใดแนวใดเนาะระบบไอ้อันนี้นะ เขาก็คล้ายๆกันนั่นล่ะเขาให้เราลงวิดีโอสม่ำเสมอ บ่ว่าแต่อยู่แบบฟอร์มใดล่ะเขาสนับสนุนให้เราไอ้ ลงวิดีโอสม่ำเสมอให้เราอยู่ในตามกฎตามเกณฑ์ให้เราอยู่ในไอ้พรบคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เขา อืม ลงวิดีโอสม่ำเสมอลงวิดีโอสม่ำเสมอยอดวิวไอ้ แต่ก่อนคลิปสั้นคลิปสั้นผมบ่เคยได้หลักหมื่นนะผมก็ได้ สามสี่ หมื่นวิวคลิปนั้น อืมบ่เคยลงบ่เคยไอ้อันนี้ เพราะไอ้มันมันมาลงแต่คลิปกินหลายมันไอ้เขาก็บ่ค่อยเบิ่งแต่ว่าบัดนี้ผมเปลี่ยนแนว คลิปคลิปเร็วผมซุมื้อนี้บ่ค่อยมีคลิปกินปานใดเดะโอ้คลิปไอ้ ไอ้ YouTube Shorts YouTube Shorts บ่ค่อยมีคลิปกินปานใดนะเพราะผมเปลี่ยนไปหากบหาปลาหาปูคือเริ่มแรกคือคือของผมก็คือว่าดักกุ้งนั่นล่ะแม่นบ่อืม เฮ็ดมาหลายอย่างหลายแนวช่วงหนึ่งก็มาขายกระท่อม มาขายกระท่อมก็หยุดไว้บัด บ่แม่นหยุดดอกเซาเซาเลยเซาสิบ่เกิดถูกปิดช่องเนาะ มันบ่ไอ้เซาก็เฮ็ดจั่งใดก็ถูกปิดช่องช่องแฮ่งเฮ็ดยากเนาะ เฮ็ดยากคักเดะบ่แม่นว่าไอ้อันนี้เนาะ อู้ร้อนแรงพี่น้องเนี่ยพาย่างไปพู้น ย่างอยู่ในร่ม ก็ไลฟ์หม้องเคยไลฟ์แต่ก่อนนั่นล่ะพี่น้องหม้องนี้ แต่ว่ามันก็สิเปลี่ยนไปเนาะแต่ก็บ่ไอ้ ไอ้อันนี้ดอกแต่มันก็สิซุมื้อนี้มันก็สิเว้าเก่งกว่าเก่าอยู่จักหน่อยอยู่ เพราะว่ามันก็ไลฟ์ไลฟ์ซุมื้อแต่ว่าบ่ได้ไลฟ์ในแอปนี้ บ่ได้ไลฟ์ในแอปแดงแต่ไปไลฟ์ในแอปฟ้า ไลฟ์หลาย ไลฟ์ในแอปฟ้าโฆษณาก็เข้าเดะอืม ไลฟ์ในแอปฟ้าโฆษณาเข้ากันว่าผ่านกฎ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผ่านไอ้อันนี้ แต่ไอ้ แอปแดงนี่โฆษณาเข้าบ่บุนี่ โฆษณาเข้าบ่ผมบ่แน่ใจ ผ่านแล้วน่าสิเข้านะเนาะ ขนาดเบิ่งคลิปเจ้าของย้อนหลังโฆษณาก็ยังเข้าแม่นบ่ ขนาดเบิ่งคลิปเบิ่งคลิปเจ้าของย้อนหลังโฆษณาก็ยังเข้า แสดงว่าไลฟ์สดนี่โฆษณาเข้าบ่พี่น้องคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เด้อครับเด้อ สวัสดีหาคนก็ไลฟ์อยู่หม้องเก่าพี่น้อง ตั้งแต่ไลฟ์ที่แรกพุ่นล่ะไลฟ์ที่แรกเลย ติดๆขัดๆไลฟ์เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงต่อไลฟ์แต่ก่อน แต่พี่น้องเพิ่นก็บ่ไอ้อันนี้เนาะพี่น้องเพิ่นไอ้ พวกพี่สาวพวกไอ้อันนี้เพิ่นก็มาอยู่นำ เหลือโตนคราวหนึ่งคราวเดียวแต่ก่อน แต่ซุมื้อนี้เริ่มเว้าเก่งเริ่มอันนี้เก่ง มันก็บ่ปานใดดอก ที่ไลฟ์ในนี่ก็สะสมชั่วโมงแล้วแต่ก่อนใช่ไหม สะสมไอ้สี่พันชั่วโมงเนาะ พอแต่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วมันก็พักไว้ดิ เพราะว่ามันยากเนาะ รายได้มันบ่ค่อยขึ้นคือว่าเนาะ คลิปเราบ่ปัง ถ้าคลิปปังก็ดีอยู่คลิปหนึ่งคลิปหนึ่งไอ้อันนี้ แต่ของผมเฮ็ดมาบ่มี บ่เคยมีหลักแสนนี่ วิว มีแต่หลักพัน หลักหมื่นก็น้อยซ้ำ นี่แหล้วหม้องที่ว่าไลฟ์ตลอด ที่ว่าไลฟ์ไอ้ แอปฟ้า ไลฟ์แอปฟ้าตลอดโอ้ไอ้ ไลฟ์แอปแดงนี่มันไอ้นี่เนาะนี่ผมไลฟ์แอปฟ้า ก็พามาเบิ่งบรรยากาศนี่ไลฟ์นี่ ไลฟ์อยู่หม้องนี้เป็นพันเทื่อพุ่นเด้ พอวิวมันดีนะหม้องนี้วิวมันสวย ยามมื้อเช้าก็มีหมอก แต่ไอ้ช่วงนี้มันสิไอ้ ย้อนแสงแหน่จักหน่อยนะย้อนแสงแหน่จักหน่อย เข้ามาก็ฝากแชร์ให้ด้วยครับเด้อ เปิดการมองเห็นให้แหน่บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วล่ะ ก็คิดฮอดซุคนนั่นล่ะ โอ้ยมาก็ได้ไป เป็นจั่งใดน้ออยู่ไสอากาศเป็นจั่งใดน้อนี่แดด แดดแจ่มเลยเด้พี่น้องนี่แหล้วก็มาไลฟ์อยู่นี่ประจำเลยพี่น้องนี่ ไลฟ์แอปฟ้าไลฟ์ไอ้อันนี้ ม่วน อืม เพราะว่ามันไอ้อันนี้ก็สวัสดีเด้อครับเด้อสวัสดีสิบสองคนนะครับเด้อ เป็นจั่งใดน้ออยู่จังหวัดใดกันแน่น้อเป็นจั่งใดเฮ็ดไอ้ YouTube ไปฮอดไสมาไสแล้วผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วไป พยายามพยายามไอ้ ผมจับจุดได้นะ ตามที่ว่าผมจับจุดตามที่ว่าบ่เคยไอ้นี่ ไอ้เฮาเพิ่มไอ้ เฮ็ด YouTube Short ได้หลาย เฮ็ด YouTube Short หลายๆเฮ็ดไอ้อันนี้หลายมันก็สิ มายอดวิวมาไอ้โดยอัตโนมัติ อยู่ในแบบฟอร์มใดมันก็ไอ้เขาก็ก็ระบบเขาคือกันคือกันนั่นล่ะผมว่า ให้เฮาไอ้ ลงวิดีโอสม่ำเสมออืม ลงวิดีโอสม่ำเสมอลงวิดีโอไอ้ อย่างต่อเนื่อง มันก็คือว่าเนาะบ่ว่าแต่ไผบ่ว่าแต่นี่ ไปในแอปใดแอปใดที่ว่าเฮาไอ้มันมีรายลงรายได้แล้วมันก็ไปอยู่ในแอปนั้นล่ะหลายกว่าคือผมเนี่ย ก็มีพี่น้องเฮาก็มีหลายๆช่องเลยเดะ มีหลายๆช่องเลยที่ว่าไปอยู่ในไอ้แอปฟ้าแอปหยังนำกันเพราะว่าเฮาไอ้ ใช้อีเมลเดียวแม่นบ่ล่ะเฮาใช้อีเมลเดียวเฮาไปสมัครเฮาก็ไปสมัครของเฮานี่ ก็สิมีกันซุคนก็ไปพ้อกันหมดนั่นล่ะบ่ว่าแต่พี่สาวพี่ไอ้อยู่ไอ้ ประเทศนอกเมืองนอกเมืองนาก็อยู่นำกันเบิดซุคนเนาะ มันคือเหลื่อมแท้วะ เพราะว่ามันไอ้ ก็เป็นหมู่กันก็ได้รู้จักกันน่ะเนาะว่าผู้นี้เป็นคนจั่งใดผู้นั้นเป็นคนจั่งใดแม่นบ่ล่ะเออ มันก็เฮาไอ้ถ้าเฮาเดินทางสายกลางเดินทางสายไอ้แบบว่าไอ้ อันนี้กันมาไปอยู่นำกันได้โดนแม่นบ่อืม บางช่องบางช่องเพิ่นไอ้เฮ็ดคลิปกินน่ะโอ้ยโคตรปังเลย เพราะว่าเพราะว่ามัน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 ได้เปรียบเด้พี่น้องถ้าเฮาอยู่ในแบบฟอร์มหลายๆนี่ ไปอยู่ในแบบฟอร์มแล้วถึงว่าเฮาเฮ็ดคลิปกินนี่ แล้วแล้วเฮาก็ไปลงเอาไปลงแอปพู้นนำหรือว่าเฮาลงแอปพู้นเฮามาลงแอปพี้นำนะเออมันก็มีรายได้ทั้งสองทาง เออมีรายได้ทั้งสองทางคือผมนี่เนาะ ของผมนี่ไอ้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ทั้งไอ้ทั้งทั้งเฟซนำเดะ แอปฟ้าทั้งไอ้เอ่อทั้งเพจนำ อืมเพราะว่ามันโอ๊ยสิบ่ผิดกฎบ่เว้าแนวเนาะ อืม เพราะว่ามันก็ไอ้อันนี้เนาะมันก็ โอ้เฮ็ดมาโดนเติบเนาะ หลังจากไอ้ที่ว่าเกือบถูกปิดช่องนั่นล่ะหลังจากที่ว่าเกือบถูกปิดช่องก็ไปลุยพู้นเลย ลุยแบบคักลุยแบบไอ้ เอาจริงเลยนะมันก็มีรายดงรายได้ก็มีไอ้อันนี้ เป็นกำลังใจให้ซุคนนะครับเด้อ เข้ามาก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ ไล่ไล่หม้องนี้จนแปลนนะแต่ก่อน ก็ไล่ซุไอ้ มื้อวานนี่มื้อวานก็ไล่แต่ว่านั่งโดนๆมันบ่ได้มันแสบตา แสบตาเพราะว่าไลฟ์ไลฟ์โดนแรงไลฟ์ ไลฟ์มานั่งหม้องนี้ว่าเป็นพันเทื่อเนาะไลฟ์ไอ้อันนี้พูดคุยกับพี่น้องพูดคุยอันนี้ ก็ได้รู้หลายๆอย่างหลายๆแนวเนาะ ผมเห็นคือบ่เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาคุยกันวะ เนาะ มันบ่ได้เปิดไอ้อิหยังบ่บ่บ่แม่นนะ คือพี่น้องบ่ได้คอมเมนต์บ่ พี่น้องคอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้องไอ้ สิบเอ็ดคนคอมเมนต์มาให้เบิ่งแหน่ คอมเมนต์คือบ่เห็นคอมเมนต์มันแล่นขึ้นคือจั่งในไอ้แอปนั่นเนาะ แอปนั้นมันสิเห็นคอมเมนต์ลิ่นๆๆเลย เข้ามาก็ทักทายกันเด้อครับเด้อเข้ามาก็ทักทายกัน ให้ผมเว้าผู้เดียวผมก็เว้าผู้เดียวยาวเลยแหละ คนแฮ่งเว้าบ่เก่ง <laughs> จั่งซี้ล่ะแต่ก่อนก็ไลฟ์ที่ว่าสะสมชั่วโมงสะสมไอ้สี่พันชั่วโมงเนาะ ที่ว่าไอ้ไลฟ์สะสมสี่พันชั่วโมงก็ไลฟ์ว่าสองชั่วโมงสามชั่วโมง บางคนเขาก็เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาเบิ่ง ก็ไลฟ์ย่างวนอยู่แถวนี้แหละแต่ก่อนโอ้ยม่วนคือกันแต่ก่อน บ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์บ่ทันได้อันนี้ แต่ว่าซุมื้อนี้เปลี่ยนไปคักเดะ ว่าอยู่ในแบบฟอร์มไอ้ใหม่เนาะ อยู่ในแบบฟอร์มใหม่มันก็สิเว้าไอ้อันนี้เก่งไอ้ จากไอ้แต่ก่อนอยู่กระท่อมซุมื้อนี้อยู่ในแบบฟอร์มจนได้เฮ็ดบ้านเด้พี่น้อง อ่าอีหลี จากแต่ก่อนอยู่กระท่อม มาอยู่ในแอปฟ้าจนได้เฮ็ดบ้านพู้นเดะอืม เพราะว่ามันไอ้คือว่าเนาะ มันแตกต่างกัน ผู้ติดตามก็หลักแสนคือว่าเนาะ กับพี่น้องใน YouTube เรานี่ล่ะ เฮ็ดบ้านใหม่ เฮ็ดบ้านจนแล้วพู้นแหล้วใกล้เกือบแล้ว บ่เคยไอ้ ถ่ายจักเทื่อ ให้ไลฟ์ แต่ก่อนก็ไลฟ์แถวนี้ล่ะนี่ ย่างวนไปวนมา เปลี่ยนไปคัก <sighs> โอ้ยแดด อยู่ไสอากาศเป็นจั่งใดน้อ แดดแจ่ม <coughs> เฮ้อ เฮ็ดบ้านเกือบแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนอยู่พุ่นเด้ แต่ก่อนไร่ อยู่กระท่อมหลังพุ่น ซุมื้อนี้มาไอ้ กลับมาอัปเดต ถ่ายเป็นวิดีโอหลายเทื่อเด้อ แต่ว่าคลิปมันบ่ปังคือว่าเนาะ บ่มีคนเห็นบ่มีไอ้ แต่ก่อนไลฟ์ ไลฟ์ตั้งแต่อยู่กระท่อมหลังพุ่น จนเฮ็ดบ้านหลังนี้เกือบแล้ว ผลงานโลกออนไลน์ทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปอยู่แบบฟอร์มไหนก็สู้ไป เฮ็ดไปเรื่อยๆผู้บ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ก็พยายามไลฟ์สดนำ พอไลฟ์สดมันชั่วโมงเร็ว ถ่ายคลิปปังก็บ่ปังเทื่อนี่ล่ะแม่นบ่ คือผมไลฟ์ไลฟ์ประมาณเท่าใดเนาะ ไลฟ์ในแอปแดงนี่ สามสิบสี่สิบเทื่อ แต่ว่า แต่ว่าช่วงได้ชั่วโมงหลายนั่น ช่วงผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับกระท่อม ที่ว่าผมไลฟ์สดไอ้ ไลฟ์ ที่ว่าได้ชั่วโมงการรับชมหลายนะได้มื้อละเจ็ดสิบชั่วโมงพู้นเดะ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับกระท่อมไอ้ตอนเขาเปิดเสรีใหม่นะ อืม พอแต่ ผ่านแล้ว แต่ก่อนน่ะเฮ็ดคลิปไอ้ เฮ็ดคลิปไอ้ดักกุ้งดักปลา เฮ็ดคลิปกินกับข้าวนี่ นี่มื้อละหกชั่วโมงเลยแต่ก่อน เออหกชั่วโมงโอ้ยามใดสิผ่านเนาะคิดในใจ เขามาปลดล็อกกระท่อมช่วงนั้นมาไอ้นี่ ได้มื้อละเจ็ดสิบชั่วโมงแปดสิบชั่วโมงเนาะ คราวเดียววืดวืดวืดผ่าน เขาก็ส่งพิณส่งหยังมาให้ แต่ตอนนี้ก็สะสมให้ร้อยเหรียญล่ะบ่ทันถึงร้อยเหรียญอยู่ ยาก คลิปบ่ปังเราคนธรรมดานำ คลิปยาวแฮ่งไอ้อันนี้เลย แต่ก็ลองมาเปิดการมองเห็นเบิ่งเพราะว่าไอ้ มีความรู้มาจากคุณก็หลายเติบอยู่ดอกเพราะเพราะไอ้อันนี้ ไลฟ์หาเฮ็ดหาเพราะไลฟ์ไลฟ์สดนี่มันเปิดการมองเห็นอีหลี พยายามไลฟ์สดพยายามเว้าให้เก่งเว้าอันนี้ ผมก็เริ่มเก่งแหน่แล้วก็ไปไลฟ์พู้นแหน่ก็ก็ก็พื้นฐานก็ออกจากนี่แล้วไปไลฟ์ ก็หลายๆคนเนาะก็ไอ้พี่น้องเราพี่น้องครีเอเตอร์เรา อืม ผู้เพิ่นเก่งกว่า เพิ่นก็มาแนะนำมาแบ่งปัน เราบ่เก่งเราก็ไปเบิ่งเพิ่นก็เป็นปกตินั่นล่ะอืม เพราะว่าถ้าเราไอ้เก่งแล้วถ้าเรานี่แล้วมันก็เออยาวไปบัดนี้ บ่ว่าแต่อยู่แบบฟอร์มใดก็ไอ้ สามารถสร้างรายได้ได้เบิดซุไอ้แบบฟอร์มอะแต่แต่เราต้องไปเฮ็ดตามกฎตามเกณฑ์ตามระเบียบเขา บางบางเทื่อบางครั้งไอ้เอาลงในแอปนี่บ่ผิดกฎแต่ไปลงพู้นคลิปผิดกฎเดะ <laughs> งึดๆเดะอืมเพราะว่ามันไอ้ มันผิดกฎคือว่าเนาะมันบ่คือกัน บางเทื่อบางครั้งในแอปนี่บ่เป็นหยังเออเอาไปลงในแอปพู้นผิดกฎซ้ำอืมแอปดำเห็นบ่แอปดำต่อๆน่ะผมก็ผิดกฎสองเทื่อสามเทื่อกันนะสองเทื่อสามเทื่อปอกหน่อไม้เนาะเขาว่าไอ้เห็นเห็นไอ้มีดเห็นหยังเนี่ยของมีคมนะผมคิดว่านะเขาไปตีความไปแนวนั้นเนาะแต่ไปลงลงในแอปฟ้าบ่เป็นหยังเดะบัดนี้เออลงในแอปฟ้าบ่เป็นหยังก็ก็ก็ปอกหน่อไม้เนาะก็เอามีดกรีดนะวิไอ้ปอกหน่อไม้ก็แนะนำเพิ่นว่านั่นติดแดงเสยบอกว่าไอ้อันนี้คือว่าเนาะของไอ้จากไอ้แอปไอ้ตอตอนคือว่าจากไอ้จีนเนาะของจีนของแอปฟ้านี่แอปฟ้านี่ของอเมริกาของนี่อยู่นี่บ่แม่นอเมริกาบ่ YouTube เรานี่ YouTube ก็บ่แม่นอเมริกาอยู่ไสบ่รู้กันนะแต่ว่าครับกฎเกณฑ์ก็สิยังคือเก่าตั่วเนาะเพราะว่ากฎเกณฑ์กฎถ้าเรารู้กฎเกณฑ์รู้อิหยังเราก็ไปไปได้ทุกแบบฟอร์มกฎเกณฑ์น่ะมันคือกันเบิดเดะเออกฎเกณฑ์พรบคอมพิวเตอร์มันคือกันเป๊ะๆเบิดเลยเออแต่ว่าแอปไอ้แอปนี่เพิ่นหน้าใสเนาะแต่ว่าแอปอันหน้าบ่บ่บ่เกลี้ยงไอ้นั่นคือหน้าคือไอ้อันนี้ดูมีออราโอ้ยยิ้มแรงก็บ่ได้ตีนกาขึ้นอยู่แอปใดก็เป็นหมู่เป็นพวกกันคือเก่าหั้นล่ะอืมเพราะว่าไอ้ผมก็ก็เฮ็ดคลิปนั่นมาโอ้ยหลายคลิปแล้วเฮ็ดคลิปไอ้ในเพราะว่าเราเฮ็ดคลิปสั้นนี่เราก็ไปลงหม้องหั้นลงหม้องนี้ได้นะอืมถ้าเราให้เราก็ไปสมัครหลายๆอันสมัครหลายๆแบบฟอร์มสิมีรายได้หลายๆทางอืมสิมีรายได้หลายๆทางหลายๆไอ้อันนี้บางคนก็บ่ทันได้ผ่านแต่ก็ผ่านยากอีหลีเนาะผ่านยากเลยเฮ็ดจนท้อแต่ก่อนอืมผ่านยากผ่านตอนไอ้ที่ว่าเฮ็ดคลิปกินนั่นดอกเฮ็ดคลิปกินนี่มื้อละหกชั่วโมงแปดชั่วโมงหกชั่วโมงแปดชั่วโมงเราต้องเฮ็ดไปหลายๆอย่างหลายๆแนวเด้ออย่าเราอย่าเฮ็ดแนวเดียวเด้ออืมว่าไอ้เฮ็ดคลิปกินว่าของเขาเจ้าว่าปังเฮ็ดแบบเขาเขาก็บ่ปังคือเขาเออบัดนี้เราเฮ็ดไปก็บ่ปังคือเขาเราจักสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ก็มีทางเดียวตั่วที่ว่าไอ้อันนี้สิผ่านกฎผ่านเกณฑ์คือว่าไลฟ์สดพอแต่ไลฟ์สดแล้วเฮ็ดคลิปไลฟ์สดผ่านบ่มีคนเบิ่งเด้อบัดนี้เออแปลกเด้อเนาะไลฟ์สดแล้วผ่านบ่มีคนเบิ่งอีกเออหลายอย่างหลายแนวดอกมื้อนี้เพราะว่าเราเป็นคนธรรมดาเราบ่ไอ้มันมันธรรมดาดอกว่าไอ้ในกรณีจั่งซี้ของผมก็คือว่าบ่มีทีมงานนะถ้าผู้ใดมีทีมงานสิได้เปรียบอยู่ดอกพอแต่ลงวิดีโอแล้วก็แชร์ให้กันแชร์ไปพู้นแชร์ไปพี้นะผมแชร์ไปนี่แชร์ไปแอปฟ้ามันสิผิดกฎบ่วะแชร์ไปแล้วล่ะมันสิผิดบ่ แบบว่า มันเป็นการชักชวนนะ แต่ว่าเขาปิดการมองเห็นคักเด้ แต่ว่าเขาปิดการมองเห็นแบบคักเลย อืม เสียง เขามาก็ฝากแชร์เลยครับเด้อเขามาทักทายพูดคุยกันเนาะครับเนาะ ผมคือบ่เห็นคอมเมนต์วะ คือพี่น้องบ่ได้คอมเมนต์บ่ แต่ก่อนไลฟ์มันสิเห็นคอมเมนต์อยู่เด้ กดหัวใจให้นะครับมีหัวใจบ่ มันคือไอ้บ่เห็นคอมเมนต์ปกติแต่ก่อนไลฟ์ก็ยังคอมเมนต์หลายหลายหลายขึ้นเนาะ ซุมื้อนี้บ่เห็นขึ้นเลยว่ะ เพราะว่า ก็บ่ได้ไลฟ์หึงแต่ก่อนไลฟ์แบบอุ้ยไลฟ์แบบคักเด้ สามสิบกว่าเทื่อเทื่อละสองชั่วโมงสามชั่วโมง สะสมชั่วโมงนะ สะสมชั่วโมงการรับชมไหม พอแต่ไอ้ผ่านแล้วบัดนี้ ที่ว่าไอ้ก็ตอนที่ว่าขี้คร้านนั่นคือว่าติดแดงน่ะคร้านแฮงท้อเลย ติดแดงเทื่อที่เบิดไอ้พอเบิดอายุเก้าสิบมื้อแม่นบ่ อืมสามไอ้สามเดือนเก้าสิบมื้อ เก้าสิบมื้อนี่ไปคอมเมนต์แฮงก็บ่ได้เด้บ่กล้าคอมเมนต์เด้ตอบคอมเมนต์ตอบหยังในช่องเจ้าของบ่ได้เด้ที่ว่าผิดกฎ ผมก็บ่ได้มาแบ่งปันข้อมูลเนาะเพราะว่าผมก็พักเลย ผมก็พักผมก็หยุดไปเลยนะเพราะว่าไอ้ มันไอ้โอ้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะเพราะว่าไอ้เทื่อที่สามนี่คือว่าเขาสิปิดช่องเนาะ ถือบัดนี้ก็เหมือนเบิดอายุไปเบิดแล้วเบิดอายุไปเบิดแล้วก็บ่ ก็พยายามอย่าผิดก็พยายามไอ้พวกขายของขายของอ่ะเออขายของขายของนี่ระวังเลยแหละ ขายของขายของอย่าไปโจมตีว่าแอปนั่นแอปนี่ไว้จังซั่นจังซี่ผิดกฎอืม เฮาต้องว่าแอปฟ้าแอปต่อต่ออิหยังประมาณเว้าไปสิ เฮาจะไปว่าไอ้ อันนี้พอเขา เนี่ยบอกไปก็สิผิดอีกเนาะ นั่นล่ะครับเข้ามาก็ทักทายกันนะครับเด้อ อยู่หม้องใดก็ เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าล่ะม่วนๆคือเก่าล่ะเนาะอืม อยู่กันอีกโดน หมู่เฮาสิเห็นกันอีกโดนอยู่ดอกอืม หลายอย่างหลายแนว ม่วน เฮ็ดเอาจริงเอาจังก็ได้จริงได้จังเฮ็ดเล่นๆก็ได้เล่นๆนั่นล่ะ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังอะอืม เฮ็ดอีหลีเฮ็ดอีเหลนก็ได้อีเหลนเฮ็ดอีหลีก็ได้อีหลีอืม ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ซุมื้อนี้แฮ่งพี่น้องแฮ่งสิผ่านช้าเด้อแหละ เพราะว่าไอ้ โฆษณามันเข้าโฆษณามากั้น พอบ่คนบ่ทันได้ผ่านกฎมันก็ไอ้โฆษณาก็เข้านะอืม แต่ไอ้มันก็ก็คือว่าเนาะ เขาก็สิเปิดหนีเขาก็สิได้ชั่วโมงน้อย บอกซื่อว่าเขาก็สิได้ชั่วโมงน้อยคนที่ว่า ยังบ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ อืม เพราะว่าเขาสิปัดหนีเพราะฉะนั้นไอ้บ่ทันได้ผ่านแฮ่งแฮ่งช้าไปแล้วบัดนี้ถ้าบ่ไลฟ์สดแล้วก็เรียบร้อยเลยแหล้ว ไลฟ์สดนี่อย่างน้อยต้องมีคนเบิ่งคนหนึ่งเด้อ อืม ยังมีคนเบิ่ง แต่ก่อนน่ะม่วนเนาะเจียวจ้าวเจียวจ้าวเจียวจ้าวอืม ไลฟ์สด บัดนี้ซุมื้อเขาไปแอปฟ้าหลายเนี่ยเบิ่ง ยามมื้อแลงนี่คึกคึกคึกแล้วไลฟ์สดกันวันเสาร์วันอาทิตย์นี่โอ้ย ม่วนหายกว่าบุญกฐินอืม คนแตกแซวแซวแซว อย่างม่วน อืม เอาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะมาลองไล่ มาเปิดการมองเห็นซื่อๆดอกก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ ปิดจั่งใดน้อบัดนี้บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วเดะนี่ อืม